สวัสดีเหมือนเดิม มาดูความสวยงาม นี่ตอนนี้นายช่างเรากำลัง พิถีพิถัน ทำความสะอาด สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพามา แวะเวียนเยี่ยมชม ของ สวยๆงามๆของคิเล อีกแล้วเหมือนเดิมครับท่าน สวัสดีนายช่างก็กำลัง พิเคราะห์พิจารณา นายช่างกำลังพิจารณาอยู่ครับ กระติด ติด ออกมาหรือไม่ ออกมาหรือไม่
คุณต้องตีแล้ว
สวยงามหรือไม่
ไอ้ถามต้องตี
ตอนนี้มาที่024แล้ว
ซึ่งผมบังภูเขาไปอยู่นะ
ตอนนี้ข้างในเขากำลังพิเคราะห์พิจารณาครับ อันนี้คือ ทำเสร็จหมดแล้วครับ รอ จะจำหน่าย นี่ อันนี้เครื่องสีสวยๆงามๆก็มาแล้วครับ 7970 มาถึงแล้วเหมือนกัน ส่วนนี้ก็กำลังประกอบเหมือนกันเหมือนเดิม โดยนายช่างผู้ชำนาญการ เนี่ย การประกอบชุด อะไรนะ OCT OCT ไหม OCT ครับ OCT นี่ สวยงามทุกรายละเอียด กว่าจะได้แต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ อันนี้เราทำใหม่หมดครับนี่ครับ ทำให้มันสวยงามน่าใช้ น่าซื้อจับจอง ส่วนฝั่งทางนี้นะครับทางนี้กำลังซ่อม ชุดฟีดดึงกระดาษตัวใหญ่ครับนี่ครับ กำลังพิจารณาอยู่ ส่งมาซ่อมมันก็จะจัดให้ใหม่ๆอย่างนี้เลยครับ นี่ตอนนี้ก็เหลือฝา RDF ช่างก็กำลังจะ ถอด ชิ้นส่วนเพื่อทำความสะอาด ส่วนทางนี้ก็กำลังแก้อาการอยู่นะครับ เพื่อความเป็นมาตรฐาน หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับออกมาแล้วครับ เป็นครับ เป็นไปได้บ้าง นี่ดับปิดดีนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังแก้ภาพดำ ดำดีสีไม่ตก จะตกเพราะ ตกสี นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นริ้วเป็นรอยอยู่นะครับนายช่างกำลังพิเคราะห์พิจารณาอยู่ <coughs> นี่ครับถอดหมดครับแล้วก็จะเอาไปทำความสะอาดล้างนงล้างน้ำ จับใส่ตะกร้าอาบน้ำ เพื่อความใหม่ เนี่ยถอดออกมาก็จะเหลือแค่นี้ครับ นี่ก็จะไปทำความสะอาด อันนั้นก็จะไปล้างน้ำครับให้มันขาวๆสวยๆ นี่ถอดเหลือแต่โครงไปนี้ครับ รับรองว่าท่านจะได้ของสวยๆงามๆแน่นอน นี่เราจะมาล้างน้ำยังไงครับ ล้างขี้ฝุ่น เพื่อให้มันกลับมาใหม่เหมือนเดิม ยังไงก็ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ตอนนี้นายช่างกำลังประกอบครับหลังจากเปลี่ยนอารมณ์อะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางนี้นายช่างก็กำลังแก้ไขชุดดำซักผ้าครับ ภาพไม่สวยภาพดำนี่ก็กำลังแก้ไขอยู่ครับนี่ไหมครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่คลิปนี้แค่นี้สวัสดีพี่น้องเลย